สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามเช้าๆพี่น้องแม่น้องมิ้นเข้าครัวอีกแล้วมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
แม่ครัวขั้นเทพพี่น้องเอ้ยใส่ฉายาให้เพิ่น ป่นปลาเข็งพี่น้องเนาะ ก็เช้าพี่น้องเอ๋ย แซ่บๆนำกัน โอ้โธ่ปลาเข็งก็ได้
ก้างหลาย
ก้างหลายแท้เนาะ หนูน้อยกินแล้วบ่หนูน้อย
เรียบร้อย
หนูน้อยกินแล้วพี่น้องเอ้ย ย่าเพิ่นก็กินแล้ว ย่าเพิ่นลงจังหัน ลงจังหันลงวัด ก็เลยเพิ่นกินมาแต่วัด ยังแต่เฮานั่นแหละ สองคนแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิป่นปลาเข็งสู่กินพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆนำกันเนี่ย โอ้ย หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย เว้าไปนำ กลืนน้ำลายไปนำ
บ่ทันกินคือกันได
เจ้าว่าใด โอ้ย หิวหิวหิวพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง มีส้มเห็ดปวก ต้มหน่อไม้ แล้วก็ป่นปลาเข็ง ผักของเฮาก็มีบักถั่ว
กินแล้ว
แล้วก็ถั่วบ่จุ่มนำพี่น้องเอ้ย ถั่วพูเนาะ <laughs> พี่น้อง ถั่วพู ถั่วพู
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
มาพี่น้อง มา แซ่บๆ กินข้าวเช้านำกัน แซ่บมื้อนี้
จื้อ
เด้อพี่น้อง กินสองเฒ่ามื้อนี้
อยากไปเลย
ไปซีเวสแล้วพี่น้องเอ้ย งานนะ เอาแก๊สไปซีเวสของเพิ่นได้เด้อเมื่อวาน
ทางดอกไม้ครับเป็นมันเลย บ่ได้ปลูกมะเขือ
ปลาตัวแซ่บเลยเนาะ มันขนาดเลย
ส่วนมะเขือพี่น้อง
บ่ไก่พอบ่ คือได้เห็ดปวกเนาะ
แต่พูดแล้ว
บ่สม บ่สม
แต่พูดแล้วเนาะ
เดี๋ยวพ่อมันก็แบ่งมาให้กู เนาะ ช่างผสมเนาะ พอดีพอดี ถ้าเอาออกนะ ข้าวเดียว สม
นี่มา
เก็บได้กินโดนพี่น้อง เห็ดสมนี่เนาะ ไว้หลายเดือนก็ว่าบ่สมเลย
แซ่บคือเก่า
รสชาติยังคือเก่า กินข้าวสวยพี่น้องเอ้ย 8 โมงกว่าเลย หิวข้าว มาบ้านปังสุรัตน์ก็สิมีแต่กินกับกินเด้อพี่น้องเอ้ย กินหลายกันเนาะ คลิปอะนะ <laughs> คอนเทนต์มีแต่คอนเทนต์กินอย่างเดียวแหละ ต้มหน่อไม้
หน่อไม้
คน
หน่อไม้
เขาเจ้าบ่กินหน่อไม้ บ่แซ่บเขาเจ้าว่า
ว่าแบบเดียวกันจ้ะ
คือใบมัน แต่เขาเจ้ามันงาม เขาเจ้าคือว่ามันบ่แซ่บจ้ะ เดี๋ยวเป็นหน่อก่อนเดี๋ยวมีหน่อต่ำมาจึงมา ขอมากินลองเบิ่ง เขาเจ้าบ่แซ่บ เขาเจ้าบ่มัก ผมก็เหมือนกับลาบนะ น้าเฮาหรอแกงแซ่บ อ่อนๆ ป้านุ่ยบอกให้เก็บมาแต่นาเพิ่นเมื่อวานนี่พี่น้อง บ่พู มื้อเช้าก็ยังตกอยู่ฮะ
ยัง
ไปไหน ป่านะ อ่ะ คือจะใครเลย จะว่าไปเลี้ยงงัวได้
ไปยังเอา ไปยกยังวะ
ยกน้ำมา ยกน้ำไปเลี้ยง แอวบ่เคยลั่นอยู่แล้ว ของเขาเจ้าปิดบ้านเด้ เขาเจ้าบ่มาส่งน้ำ นี่ยกเอง ขาดสิเจ็บ เดี๋ยวลั่นซะ น้ำไม่ไล่ได้พี่น้องนะ
ไม่จ้ะ
ฮะเจ้าเอามานะ แม่น้อยเอามา ลุงเอามาบ่
นั่นไม่ได้แบ่งให้
อืม
เราคือว่าตัวนี้ว่ะ
สูง ตัวนี้เราสูง
ส้มเห็ดปวกพี่น้องโอ้รสชาติคือเก่า
เนาะ
โอ้
คันเฮาบ่ปรุงไว้แบบเฮาใส่ตู้เย็นไว้นะเฮิงๆหนึ่งไว้ก็บ่แซ่บเด้ เฮาเฮ็ดสมไว้ปาไว้แต่เฮิงๆ2-3 เดือนก็จะว่าแซ่บคือเก่าเนาะ เจ้าบ่ลองไว้เดือนหนึงบัดเฮ็ดไว้เอาไว้ห่อหนึงนะ ถ้ายังมันเสียหายอะไรก็ได้ เอาไว้แบบเฮิงๆเนาะ
มันอยากออกเลยบ่บัด
ยัง
คือยุคปีนเฮาเก็บในขนาดปลาทอง ตู้บ่ไปปี
จะมีป่ายเจ้าหาอะไร ใจกำเทียงเลย แปดเมื่อเลย
อยู่ไหน แคมรถเก็บในขนาดเราไหน
อืมแถวนั้นนะ ยังมีอยู่แล้ว หักบ่ได้ไป นะให้ ตื่นมากก็อยู่แต่กับงัวไปแล้ว มันเหรอเนาะบ่เคยง่วงนะ มันดูแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้อะไรหน่อย
เอาเงี้ยไอ้โน่เอาไปจ้ะ
ไม่ไม่กิน
อืม จะเริ่มเลือกไปเวลาจะมานะ กินไร
มาแต่ละผูไปเลือกไว้
ยังวะ
มาแต่ละผูไปเลือกไว้
หลายไว้ก็ต้องไว้เนาะ มันจะกินหมดละ
แม่เขากินมาเลือก เลือกกิน
หลาย แซ่บเข้าพี่น้องเลย วันเมื่อก่อนน่ะกินกับแม่ มื้อนี้กินกับเมียก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเลย <laughs> เนาะ กินกับแม่ก็แซ่บ กินกับเมียก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องสิว่า โอ้ กินกับเมียแซ่บกว่ากินกับแม่ บ่จักไปเลย <laughs> กินกับเมียก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับแม่ก็แซ่บ
ยังแซ่บ
ก็แซ่บอยู่ดอกเนาะ กับเมียก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ แผนสูงพี่น้อง อยากให้เมียมาอยู่นำ
สี่มาบ่ได้เขาปิดบ้าน <laughs> เนาะพี่น้อง เหมือนจะว่า เอ้า บ้านผัวทุกข์ยากจังซี่ บ่มาอยู่นำ
บ่แม่นดอกเนาะ
บ่แม่น มาบ่ได้ คันมาบัดเขาบ่ให้เมือ
ช่วงนั้นน่ะ คนในบ่ให้ออก คนนอกบ่ให้เข้าพี่น้องเอ้ย มันปิดไปเลย
เอาไปลักส่งของกินให้กันตลอด
แต่ว่าลงไปลักส่งของกินให้กัน แถว
ได้ไหม
ก็ใบ้อยู่เด้ ใบ้คักอยู่นี่ แต่ก็ยังบ่ได้ยั่งพี่น้องเอ้ย แข้วบานเบิดแหละ กินข้าวบ่แซ่บเลยนั่นน่ะ
อิ่มแล้ว
แข้วบาน แข้วบาน ก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว ทางดอกไม้บ่ได้ปลูกจักเทื่อ สิได้ปลูกอยู่บ่ปีนี้ งัวไปห้อง
ว้าว
ลาเลยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง
ขอบใจหลายๆ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเฮาพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี